สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาเวียดนามมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นให้พูดถึงกันได้ตลอดเลยนะครับสำหรับซีเกมที่กัมพูชาครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีการพูดคุยกันในเพจ On Sport ของเวียดนามอีกแล้วนะครับ โดยทางแอดมินเพจเวียดนามนะครับก็ได้โพสต์เป็นภาษาเวียดนาม ซึ่งแปลคร่าวๆเป็นภาษาไทยว่า กัมพูชาจัดแข่งขัน 37 ชนิดกีฬาในซีเกมครั้งที่ 32 แต่ตัดกีฬาที่เวียดนามถนัดออกหลายรายการ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับ ว่าซีเกมครั้งนี้มีการปรับเปลี่ยนมากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกบรรจุชนิดกีฬา การปรับเปลี่ยนกฎกติกา การส่งเข้าร่วมแข่งขันของชนิดกีฬาต่างๆ สำหรับชาติสมาชิกอาเซียน ที่ดูเหมือนว่าเป็นการถูกจำกัดสิทธิ์โดยเจ้าภาพครับ สำหรับจำนวนชนิดกีฬาที่ยืนยันออกมานะครับ เหลือเพียง 36 ชนิดกีฬาเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เจ้าภาพตัดกีฬาเพาะกายออกครับ ซึ่งจากโพสต์นี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวเวียดนาม เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับ โดยในคลิปนี้แอดก็เลือกคอมเมนต์บางส่วนของแฟนๆกีฬาเวียดนาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนแรกนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันน่าเบื่อหน่ายกับความอวดเก่งของเหล่าเด็กน้อยกัมพูชา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บอกว่า ซีเกมมันก็แค่สนามเด็กเล่นเท่านั้นแหละ มั่นใจได้ยังไงว่าเจ้าภาพจะไม่ล้มเหลว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เจ้าภาพซีเกมมักจะอยู่ในลำดับต้นๆเสมอ เราควรจัดกีฬาแบบโอลิมปิกมากกว่า คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่า เวียดนามจะรอเตะไก่ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การแข่งขันที่แปลกประหลาดนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ลองจัดตามมาตรฐานโอลิมปิกดูสิ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่า แค่เลือกกัมพูชาเป็นเจ้าภาพมันก็ล้มเหลวแล้วล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บางทีเวียดนามควรออกจากการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านนี้ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่า สงสัยกลัวเวียดนามเก็บเหรียญรางวัลได้เยอะเกินไป คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า การแข่งขันนี้ชื่อว่ากัมพูชาเกม ไม่ใช่ซีเกม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านจริงๆ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่า กัมพูชาไม่ชอบทางประเทศไทยและเวียดนาม รอดูว่าประเทศไหนจะเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่า กัมพูชาขี้โกงมาก และคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เหนื่อยใจเหลือเกินกับเจ้าภาพแบบนี้ ทำไมไม่ลองใช้มาตรฐานของโอลิมปิกจัดดูบ้าง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การแข่งขันซีเกมแข่งกันไปเพื่ออะไรในตอนนี้ ชาติอาเซียนควรถอนตัวออกทั้งหมด ปล่อยให้กัมพูชามีความสุขกับเหรียญรางวัลของพวกเขา และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า เราควรออกจากการแข่งขันกีฬาท้องถิ่น แล้วมุ่งเน้นไปที่การลงทุนในกีฬาโอลิมปิก เพื่อเข้าถึงระดับโลก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ของจริงคือโอลิมปิก ซีเกมคือการแข่งขันปลอมๆ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่า แบนซีเกม คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ การแข่งขันกีฬาซีเกม ควรส่งไปเข้าร่วมเฉพาะชนิดกีฬาสากลเท่านั้น คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าเจ้าภาพจะทำถึงขนาดนี้ เราก็ไม่ควรเข้าร่วม คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ไว้ค่อนข้างยาวเลยว่า เป็นงานกีฬาส่วนภูมิภาค ที่เจ้าภาพจะทำอะไรก็ได้ แล้วห้ามชาติแข็งแกร่งเข้าร่วมในบางชนิดกีฬา แต่กลับให้ทีมอ่อนแอที่เหลือไม่กี่ทีมเข้าร่วมได้ เพื่อเพียงจะได้เหรียญมากขึ้น ทุกคนบอกว่าซีเกมจำเป็นต้องเข้าร่วม เพราะเป็นสนามสำหรับเยาวชนสู่อนาคต แต่ในความเป็นจริงแล้วสนามแข่งขันแห่งนี้ลดระดับนักกีฬาลงมากกว่า เพราะพวกเขามุ่งเน้นไปที่เหรียญทองซีเกมมากเกินไป จนกีฬาเวียดนามแทบจะไม่พัฒนาในระดับการแข่งขันเอเชียนเกมหรือโอลิมปิก ในขณะที่อยู่ในซีเกม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สู้เราไม่ได้ แต่พวกเขากลับมีเหรียญรางวัลนานาชาติมากกว่า คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า สิงโตไม่สนใจความคิดเห็นของแกะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทิ้งทุกอย่างให้นายกัมพูชาเล่นเพียงคนเดียว คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่า เวียดนามควรมีส่วนร่วมในฟุตบอลชายเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นให้เจ้าภาพทั้งหมด เรามาเข้าร่วมเพื่อความสนุกเท่านั้น คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ บอกว่า เจ้าภาพซีเกมไม่เน้นการแข่งขัน พวกเขาเน้นหาเงินทุน และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า อะไรคือจุดหมายของการขึ้นอันดับหนึ่งในซีเกม เมื่อไม่มีเหรียญในโอลิมปิก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ หลังจากแอดมินเพจกีฬาเวียดนาม ได้ออกมาโพสต์ถึงการที่เจ้าภาพตัดชนิดกีฬาที่ชาติเวียดนามถนัดออกหลายรายการครับ เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ